ลำซ้ำนี่บ่ได้หนีมันเลยสิเอาบักหัวเถยให้มันสีแกแด ให้มันสีแกแด ขึ้นเมื่อ ฟ้า โอ ลันนอ นวลนวล เอ้ย แม่นว่านอนไหนล่ะผู้เบาทอนนั้นกะสิเราก่อนเพิ่นละสิเดินผู้ก่อนขันไปต่อกันนออายขันไม่มาสู่ผู้สิ้นกันขันแข่งไม่มาสู่ผู้สิ้นกันขันแข่งอีนางแห่งอยากพอคนใดจังไซเป็นพ่อใหม่บ่หรือว่ายังสดขันหรือเมียนอนคอยอยู่เงินทางบ้านนั่นมาแล้วบ่เห็นเกี่ยวพายามเจ้าผู้สีอามตามเมียห่างแลนนี้แกมปีวีบ่หรือพี่เมียสองเมียสองเจ้าไปจักคนมีลูกหรือบ่มีผู้ต้องของเจ้ากันเองนาเจ้าเข่งไปความเล่งลนเพิ่นนาเจ้าเข่งไปความเล่งลนเพิ่นทาน้องขึ้นนี่อย่าเฝ้าวัดเก่งลำนั้นเล่งปานรถมอเตอร์นี่อย่าเล่งไรเดอร์อดอ่อมไว้แน่ขันบ่แม่นแม่นี่อย่าคมเฮงกันถ้าเจ้าดันไปบ่ถือปองบัดที่ถือคอยย่องทำมาเด้อหมอก่อนบ่พ่อละขึ้นขึ้นขาดขาดลำนั้นศาสตร์หัวคำโว้โว้ไผสิลำซอยโตเด็กมาคิดเบิ่งแก้มเปิงเสิงไปงามเกิงเอาสาขาสามเจ้าสามาไกวต้องแรงสามาแพงแต่ส่งบัดทำนั่นบ่แพงทรงขาดแรงมาเห็นจ้อยบ่บ่มาคือเสียกได้พอแท้น้อไอพีลมวีวีย้ำเดือน12บาตาลงย้ำมองคอยหดตันยันดำพากันผู้ดังผากปันของน้องมันทื่นค่อยโตจังไข่ของปูนใหญ่มันหยาบเด้อเด้อนังละมันเป็นอีหยังก็บ่มีไผบอกนั่งเว้าหยอกกะยาเขียดเด้อคุณเขียดกะยามาซุนคิงนั่งมันตื่นฟ้าห้องเหินในทั้งละกำบานพีสิบ่คิดหอตีจักพอในงาป้าเมียแล้วนี้เมื่อบันแม่เพิ่นว่าเมียสิได้ไปนำเอิ้นอย่าบังห่างกะสร้างบ่ได้ไล่ผัวนี้ผัวป่านี้ละหาเอาผัวอีกบ่ได้ขีกดอกอายแทนปั่นแต่งมาเว้ามนป้านั่นเขาว่าหุ่นลูเมียมีสู่ไปหวงไตเอามีบาทว่าผัวเที่ยวสีไปเพียวนั่นบ่หวงแกมความลวงไปเว้าหลวงเกินคู่ขั้นเว้าดูก็ว่านั่งเว้ามากไก่กะตากผัดว่ามันจ้องห้องมาถือเจ้าของเว้าปั่นตกแสงคนขาแย่งขาห่างขาเคลาวาตีอีกเดลาวาดึงบ่เคียมมีหอยเหลี่ยมนี่ซื้อว่าคนคนมีหรือจนคุยสูงขนาด เขาว่าศาสตร์คนตื่นสังคมอ่างแต่ความนิยมไปทางบ่แม่นป่าห้องแหนมาตึงตั้งดังเพียโตพันโกยเสเมียสั่งว่ายันฝ่าพาน้ำท่วมท่าไปสิมอนหันลอยท่วมข้อหอยหันใจบ่ออกโบราณบอกนี่อย่าลืมความเสี่ยงรู้จักสำเนียงคนดีคนสัวไพ่คนหัวนี่เพิ่นว่าคันลำใจขี้หำแล้วว่าเป็นหยังดอกอย่าหอยมันออกกระซุ้มผู้ฟังคอยดูบาดสิเห็ดกูลูปันหัวปลาคอให้เจ้าห่อเมียนเนเด้อหำเป็นหมอลำยาได้ประมาทเพื่อมันผาดคนหูคนเฮบาดสิเฮ็ดหน้าเบปันลิงถึงเขาฝ่าห้องเตาตกบ่อนอฝนฟ้าห้องเตาตกบ่อนอฝนเบาน้ำคนกาบ่สุดเป็นดอกให้แต่เขามัดกว่ากะนกมือเป็นขอนหามเพื่อไก่ก้องฟ้อนไปเขากุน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 เหลือตั้งแต่ขี่ฝุ่นมิดเปียกปันลมย้ำเพิ่นคมละกะอีกกะเอกย้ำเพิ่นแดกไปเสียงเศร้าหั่นหั่นจำเท่าใดเฮงดันไปหลังคดกองจองไปหลังคดกองจอง เอาล่ะนี่ไม่แก้มเจ้าไม่รับบทเป็นเมียใหญ่นี่หมอลำมานี่ผู้เขียนก่อนเพิ่นว่างให้เป็นเมียคนแหลกเป็นผู้หามผู้แบกภาระปัญหาหน้าที่ภรรยาของพี่ผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ผัวได้รับตำแหน่งไม่เป็นผู้นำชุมชนส่วนผู้เมียนี่กะจนสภาวะทั้งแตกมีแนวใดกะไขแหลกหัวให้หน้าสวนใครไปเมิดทั้งมวนงัวควายเป็ดไก่หอบเอาเงินมาใส่ตอนลงหาเสียงใครฮอดเขาฮอดเฟี้ยงจำขอจำขอดใจให้เบิดตลอดผู้ใดเลือกหัวฉันแจกให้หัวละพันกระสมใจได้ดังจนได้ขึ้นมานั่งเป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้ปกครองคนบ้านโน้นหีงางเรื่องอีหยังกะสร้างกะต้องแจ้งเพราะฉันได้เป็นคนสำคัญเขาเอิ่นผู้ใหญ่ อีแม่เอ๋ยเดี๋ยวนี้มันหักมีข้าวไม่ดังเขาใส่หูสันตัวซุ่มอีบุหงาคุมไตมาปือเขาว่าผู้ใหญ่บ้านธนานี่บ่สัตว์บ่ซื้อนอกลู่นอกทางไปหาอยู่หาทางหน้าของน้องใหม่ผู้ที่เพิ่นเห่าใส่กะบ่แม่นคนไกลกะบ่ไกลบ่ไก่ซ้ำทอห้อยเหี่ยวเขาว่าเซียวลักกินของเซียวไข่กะหูท่านที่อีท้องแป่นโตดีสละตีคันแมน คิดพ่อเข้ามันเล่นซอยผัวหาเสียงสิว่าฉันลำเอียงก็เลยให้ตำแหน่งยกให้ขึ้นนั่งแทนเป็นผู้ซอยสามีมันยังหันมาตีไทยขั้วตัวแสบบังอาจมาแฉลบเป็นสู่หัวสันมันต้องเห็นดีกันตายไปข้างหนึ่งแม่นผู้ใดสิล่มตึงกะค่อยเบิ่งเด้ออาเงินเดือนผัวออกมากะบ่เหลือพ่อบาทเงินเมียไทยพักกาดพักบัวพักซี่เงินไข่เขาหน้าปีหน้าปังสูงอย่างอีกกับเงินส่วนต่างหน้าประการบ ผู้ใหญ่บ้านธนานี่ก็ผ่านไปเบิดออดหลอดบาได้แท้มันขอดไปให้อีท่องแปนคือสิได้หลายแสนแล้วละอีผู้ซอย ตั้งแต่กี้คนเว้าคอยกะปล่อยบ่เอาใส่หูแต่มาสังเกตดูทางขวานี่กะเปลี่ยนหน่อยกะว่ามีเลี้ยงใดเขาประชุมสันว่าหน่อยกะว่าอบรมขามขึ้นขามมือบาไดมันไปหือห่วยห้องน้องฮีจะอีนั่นมันมียังดีอีแม่คนกะพ่อแกแด้น้อยน้อยแปะแปะ เดี๋ยวเบิ่งพ่อแป๊ะแค่แปะแปะแอดแลดน้ำหนัก68ขั้นเอาสั่งมาวางสีมาไก่อีนางลอยสาวกัวกัว นี่เกินแม่นมันซัวหูบ้าตาเสีย มาตัวลูกตัวเมียเอางานบังหนาบอกแต่ว่าเขาถ่าสันงบประมาณสิไปบริหารโครงงานสั่งใส่บอกมาโครงกันไม่ไฟฟ้าประปาไปก็ดีเลขางานไตห่มผ้าบ่คิดว่าเฮาสิถ่าเป็นห่วงแปรตายไปแต่เศร้าจนใส่ไงเพ่นจนคำจักว่ามันไปลำฮอดโค้งกันใดก็บ่คิดตกใจอีหยังสันดอกขั้นเป็นคือมันบอกทำเพื่อประชาชนทางข่อยนี่ก็บ่สนขั้น